ใครเล่นบ้างเอ่ย อีดอกไม่มีใครเล่นเลย กดผิด เฮ้ย มาแล้ว มาเลยครับผม มาซ้อมเล่นๆนะครับเนี่ย ไม่เจอโจทย์เลยตานี้ นี่เน็ตกูมันช้าใช่ไหมเนี่ย เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเบรกอย่าเบรกเดินต่อไป โบ กูไม่ได้อ่ะ แม่งเสือกได้อีดอก อย่าตามมา โอ้ช่วยกูด้วย อี แม่ง ดีแล้วดีแล้วไม่ตาย เออ เออ เอออีนี่ อย่ายิงกูได้ไหม โอ้ เอ้ย เอา มึงไปตายส่วนไหนของโลกวะเนี่ย โอ้มันเข้าไปตีป้อมแล้วข้างล่าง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  ลงล่างเพื่อนลงล่าง มึงไม่ลงกับกูอ่ะ มันตีป้อมอยู่เนี่ยเอ้าเพื่อนเรานี่หว่า อ๋อโอ้โห <laughs> ทุกวันนี้ไปแล้วครับสมองผม เพื่อนเราฆ่าได้นี่หว่า ไอเราก็นึกว่าข้างมัน ไปแล้ว เอ้ยเฮ้ยมันมาว่ะกูไม่เล่นกับมึงอะ ไปหาเพื่อนดีกว่าสมทบสมทบ อ้าวรอจนตายเลยแม่ง โอ้ยโบ๊ะแม่งไม่โบ๊ะ กูช่วยข้างบนเอง เออไปไหน อีคลิปกระจอกง่อย อีดอก โอ้ยข้างล่าง ไปได้ไงน่ะ ไปได้ไง โป๊ะ เอออีดอกนี่จังไดล่ะ จังไดล่ะ เล่นกับไพ่บอเลน แมงมึงนี่ โอ้โห อุ้ยแม่งเอาว่ะ โบะเออ เออเออเออ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว แม่ง แม่งเอ้ย เฮ้ยไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอ้ยโอ้ยโบะเอาล่อมันล่อมัน ล่อมัน โอ้ยไปไปไปโอ้ยโอ้ยโบะเออ เออเย่ อุ้ยตายเอาตายเอาจะตายเอา โอ้ยรีเลือดกลับบ้านด้วยกูไม่อยู่แล้วไอ้ดอก เกือบตาย เฮีย โอ้โหเดือดเดือดเดือดข้างล่าง ข้ามาช่วยแล้วเพื่อน เพื่อนพี่น้อง สู้ไหม มันไม่สู้อ่ะข้ามาพร้อมลูกน้องเนี่ย ไม่สู้ก็ตีป้อมแม่งเลย ตีป้อมมันเลย กลัวทำไมวะ โบะ โอ้โอ้จะตายเอาโอ้ยตายเอา โอ้ยจนได้ อีดอกเอ้ย เอา เดี๋ยวมันก็ตายออก วิ่งมาหากูนี่ เดี๋ยวก็ตายออก ไม่ไหวอย่า เฮ้ยเฮ้ย